สวัสดีครับ มาอัปเดตเร็วๆนะครับ หลังตลาดปิดได้ไม่นานครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดสก์ท็อปไปที่ Google Sheet นะครับ มือถือ Streaming นะฮะ อ่ะ เรามาดูแดชบอร์ดกันก่อนละกันนะ เดี๋ยวจะขึ้นแดชบอร์ดอันดับแรกทุกวันและวันพฤหัสบดีที่ หก พยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของบัญชีหลักนะครับ สี่เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปด กลับมาเท่ากับวงเงินเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่มัน แปดสี่ห้า นะครับ อ่า เท่าแล้วนะครับ คือ คือเราแยกบัญชีอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่ากำไรหรือขาดทุนหรือเงินมันลดลงเพิ่มขึ้นเนี่ย มันมาจากส่วนไหนนะฮะ จะได้รู้ข้อผิดพลาดนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของบัญชีรอง InnovestX สอง นะฮะ ผมทิ้งท้ายไว้ว่าเนี่ย เงินเข้ามาที่บัญชีเนี้ย พูดง่ายๆคือต้นทุนเริ่มต้นนะ หกแสน นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้มันคืออันนี้ฮะ หกหนึ่งห้า นะครับ ดูจากอะไรอันนี้ก็ได้นะครับ หกหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปด นะครับ นั่นก็คือมันเป็นกำไรออกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ส่วนอันนี้ สี่พันห้าร้อย เป็นกำไรที่เป็น unrealized นะครับ โอเค ตามนี้นะ มันจะได้ดูเข้าใจว่า เฮ้ย โอ้โห ไอ้บัญชีนี้มันกำไรหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ หมื่นห้าพัน จาก หกแสน นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ผมให้ดูนะฮะ ที่ผมบอกนี่บัญชีอันนี้ DR ทองนะ DR ทอง ก็รอขาย สี่สิบจุดสองห้า ช้าหน่อย ทองนี่มันช้ามากเลยนะ เออ แต่โอเค ครั้งนี้อด อดทนนะ แต่ต้องพยายามผ่องถ่ายจากต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ สองแสน กว่าเนี่ยนะครับ ขึ้นมา สี่สิบ สี่สิบจุดสองห้า ผมต้องรีบขายออกไปแล้วไปตั้งรับ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า กับ สามสิบเก้า สองราคาเท่านั้นฮะ อ่า สามสิบเก้าจุดสองห้า ผมยังไม่เอาเลยนะฮะ แม้ว่าจริงๆต้นทุนเฉลี่ยตอนนี้มัน สามสิบเก้าจุดเก้า กว่า พูดง่ายๆก็เกือบ สี่สิบ แหละนะฮะ ผมยังไม่เอาเลยเพราะว่า โอ้โห มัน มันกว่าจะขึ้นไปได้ยากนะฮะ ก็เหลือติดไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะ บัญชีรอง DR เทคจีน บวกเทคอเมริกา นะครับ ไม่รวม DR ทองคำ เพราะ DR ทองคำอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ สามแสนสี่หมื่น นะครับ สี่พันสี่ร้อย นะ ที่ยังไม่ได้ขายออกไปนะ แต่ขายออกไปแล้วก็เป็นกำไรตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ หก หลักสุดท้าย แปดห้าห้าศูนย์เก้าเจ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ แปดห้าห้าศูนย์เก้าเจ็ด ซึ่งนะครับ เอ่อ มากกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มันเท่าไหร่นะ แปดสามห้า นะครับ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ สองหมื่น นะฮะ แล้วก็ ไทม์ไลน์สถิติ high จากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์นะฮะ แปดสี่ห้า อันนี้ แปดห้าห้า แล้วนะครับ อ้าวปรบมือหน่อย เย่นะครับ เย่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 นะครับ โอเค เป้าหมายหลัก เป้าหมายระยะยาว ลบ หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลบ ต่ำกว่าลบเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวอยากเห็นเลข เลขห้านะ เลขห้า เลขสี่ อะไรไปเรื่อยนะฮะ อัตราแลกเปลี่ยน อันนี้ราคาปิดนะครับ ที ที บี หนึ่งจุดแปดสี่ เป็นไงฮะ ผมบอกแล้วต้อง หนึ่งจุดแปดห้า ลงมา หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดแปดสี่ แล้ว หนึ่งจุดแปดสาม นะฮะ อันนี้ SCB อ่ะ เราไม่คาดคิดเลยนะ มันจะมาปิด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า เนี่ย ปิดราคาสูงสุดของวัน อ่ะ ขึ้นไปข้างบนนะฮะ SCB นะครับ ซึ่งผมขายหมดแล้ว ผมตั้งราคาขายไว้เท่าไหร่รู้ไหม เดี๋ยวผมขอเริ่มด้วยอันนี้ก็แล้วกัน ผมจำได้ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ ประมาณนี้ไหมหน่วยสิบร้อยพันบวกอ่าบวกให้ได้ แปดพัน ใช่ ผมมีติดมาอยู่ แปดพัน แล้วก็ผมขายตามเนี้ยนะฮะไอ้นี่ก็พีระมิดเหมือนกันพีระมิดตรงข้ามกับตอนรับนะ ตอนรับก็คือยิ่งลงยิ่งมาก ก็เหมือนกันแหละ ไอ้นี่ยิ่งเวลาขายก็ยิ่งสูงขึ้นไปยิ่งมาก หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย นะฮะ ถ้ามันหยุดแค่ตรงนี้เราก็จะได้ขายไป สามพันห้าร้อย นะฮะอ่าไม่ติดหุ้นก็ไปติดเฉพาะอันนี้ครึ่งๆ ถ้ามันขายได้เท่านี้อ่าเราได้มา หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ ถ้าไปจนสุดโอเคขายได้หมด แต่ต้องอย่าลืมว่า เราก็ไม่ได้กำไรที่มากสุด เพราะว่าเราไม่เอา แปดพัน ไปขายตรงนี้ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะ เราขายด้วย ราคาเฉลี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะฮะพูดง่ายๆเราไม่ใส่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เราได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะฮะนะครับ แต่มันไปปิด หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า เฉยเลย อ่ะโอเคไม่เป็นไร แล้วก็ตั้งรับไป ก็ตั้งรับพีระมิด หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรประมาณนี้ สำคัญมากเลยนะครับ เนี่ยผมทำทุกครั้งสำคัญมาก แล้วก็ทำให้ผมรอดมาได้ แล้วมีกำไรนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ผ่านไปได้กำไรประมาณ เจ็ดแปดพัน นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่มือถือนะฮะ คราวนี้บาบา บาบามันขึ้นมาฮะ แน่นอนมันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบาบาตรงนี้นะ มันปิดตลาดไปแล้วนะฮ่องกง อ่า ห่างเสงก่อนละกัน ห่างเสงบวกมา ห้าร้อย กว่า สองจุดหนึ่งสอง นะฮะ อันนี้ฮะ บาบา เก้าเก้าแปดแปด กับ Tencent นะ ผมเล่น สอง ตัวนี้กับ ซี เอ็น Tech ซี เอ็น Tech คือตัวนี้เป็น อี ที เอฟ นะ นะครับ สองจุดเก้าเก้า เป็นไงฮะ นะครับ ไอ้นี่ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ บาบา นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เป็น หนึ่งวันนะฮะ วันนี้วันนี้มันบวกเนี่ยอย่างที่บอกบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันกลับมาอ่าย้อนไปดูก่อนหน้านี้มันลงไปนะอันนี้เปิดกระโดดด้วยนะ ลงไป นะครับอ่ะโอเค ตอนแรกผมไปรับตรงเนี้ยนะครับ มันเลยทำให้ต้นทุนผมให้ดูกลับไปดู มันเลยทำพอดีบาบาผมใส่ไอ้บัญชีผิดนะ เลยมีทั้งสองอันนะ แต่อันนี้แค่บัญชีหลักแค่ สามร้อย หุ้น มันเลยทำให้ต้นทุนผมอ่ะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเฉลี่ยไปเฉลี่ยมารับ สองสาม ครั้ง สิบห้าจุดหก กลับไปอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะเพราะว่ามันลงมาหลายครั้งไงนะฮะ ตอนแรกไปได้ครั้งหนึ่งนะฮะไปได้ตรงนี้ไปได้ตรงไหนอ่ะตรงนี้มั้งหรือไงเนี่ย นะครับยี่สิบสามตุลาแล้วก็ไปขายประมาณตรงนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวลองดูว่าใช่ไหม ชักเริ่มนานละ ปึ๊บ โอเคเนี่ยประมาณเห็นไหม แปดจุดแปด เนี่ยตอนนั้นผมจำได้เจ็ดเสร็จแล้วก็แปดแล้วก็ไปขายดีนะที่ขายถ้าไม่ขายมันก็เหมือนว่า จับขอนไม้ในทะเลนะขึ้นขึ้นสูงก็ขึ้นไปพอขึ้นลงมาแล้วก็ลงมาไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอยู่กับที่นะฮะ โอเคนะฮะอันนี้ให้ดูนะครับ เอ่อ remove โอเคนะฮะ นั่นแหละครับเสร็จปุ๊บไปขายไปเสร็จแล้วก็มารับแต่ผมรีบรับไปหน่อยก็ไม่รู้ไง เราก็คิดว่าเวลาขึ้นไปเสร็จมันย่อมันจะย่อไม่มากแล้วนะมันต้อง higher low มันกลายเป็นว่ากลับมาที่เดิมเนี่ยผมรับประมาณเนี้ย แล้วก็รับประมาณเนี้ยรับหนึ่ง สองแล้วก็มารับอีกทีสาม สามคือรับน้อยแล้วเพราะว่ากลัวโดนหลอกแล้วนะฮะ โอเคนะครับแล้วผมก็รีบขายอืมบาบาผมมี จำไม่ได้แล้วแสนกว่าแล้วรับจนต้นทุนแสนกว่านะ ต้นทุนเฉลี่ย สิบห้าจุดหก ก็เลยต้องผ่องถ่ายไปตั้งแต่ สิบห้า จุดเท่าไหร่นะ สิบห้าจุดสาม อ่า สิบห้าจุดสี่ สิบห้าจุดห้า สิบห้าจุดหก แล้วก็ สิบห้าจุดเจ็ด นะฮะ เพื่อให้ มูลค่ามันลดลงนะอาจจะเกือบครึ่งแล้วก็เอาเงินนั้นแหละเตรียมไปรับที่ต่ำๆก็คือเท่าไหร่ สิบห้า สิบสี่จุดเก้า นะฮะเดี๋ยวค่อยให้ดูในมือถือนะครับ เห็นไหมมันปิด สิบห้าจุดหก ถ้าเปรียบเทียบกับต้นทุนแล้วผมยังขาดทุนเลยแต่ตัดขาดทุนนิดหน่อยนะอันนี้ถือว่าเล่น safe safe นะฮะผมไม่รอทั้ง ทั้งกระบี่แบบประมาณสัก หนึ่งหมื่น หรือ แปดพัน หุ้นผมไม่แน่ใจแล้วไปรอขาย สิบหกจุดเจ็ด เหมือนกับอย่างเดิมนะโอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เนี่ยบาบาส่วนอันนี้รับ รับโดยไม่ได้ถัวเลยมันก็เลยกลายเป็นต้นทุนเดิม สิบห้าจุดเก้า เห็นไหม อันนี้จะจะสูงแต่ไม่เป็นไรผมไม่สนใจเพราะว่ามันมีอยู่สามร้อยหุ้นนะฮะโอเคต่อไปก็คือทองนะฮะทองก็พอเขาขึ้นไป สี่พัน แล้วก็ สี่พัน เท่าไหร่นะ สี่พันยี่สิบ สี่พันสามสิบ อะไรเงี้ยเพราะว่าผมขายได้ สี่สิบจุดสองห้า นะครั้งหนึ่งแล้วลงมาเลยนะฮะ แล้วมันก็พยายามเนี่ยขึ้นมานะฮะทองผมมาคิดดูอีกทีหนึ่งเอ้ยเราจะไปเสียเวลาโอเคทองมันขึ้นทีมันก็ขึ้นเยอะนะแต่เรามาเข้าทีหลังแล้ว มันจะเล่นอย่างนี้เราจะมาเสียเวลาทำไมนะเดี๋ยวผม สี่สิบจุดสองห้า หรืออะไรเนี่ยอ่ะขายแล้วนะครับประมาณนั้น คิว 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 เอ็ม สิบหกจุดหกสาม ผมว่าต้นทุนดีนะผมรอขายที่สิบเจ็ดลองดูนะตอนนี้มันปิด สิบหกจุดเจ็ด เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เอ่อ อี ที เอฟ NASDAQ ยังไงยังไง ผมว่ามันไปแน่นอนนะฮะ โอเค บาบาผ่านไปแล้วนะครับ Tencent นะ Tencent นี่โอ้โหลงก็ไม่ลงนะ มันทำให้รับยากรับไม่ได้เลย ดูต้นทุนผมประมาณ สี่หมื่น สามหมื่น เนี่ยนะฮะ ขึ้นก็ขึ้นนิดเดียวยังไม่ขึ้นเยอะนะฮะ โอเค ผมขายตอนปิดนะ หกจุดสอง ผมคีย์ไม่ทันมันปิดเร็วนะฮะ ขายได้ หนึ่งพัน ที่ หกจุดสอง นะฮะ ผมอยากขายได้มากกว่านี้นะฮะ มันขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อให้ หกพัน อาจจะเหลือสัก สี่พัน อะไร อ่ะ ช่างมัน แต่ก็คือกำไรนะฮะ ซี เอ็น Tech เป็น อี ที เอฟ ของ Tech จีนคล้ายๆกับอันนี้นะฮะ อันนี้ Tech อเมริกานะครับ โห แต่เวลาลงทีมันก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะ จนผมไปรับดูดิ แสนสี่ละ ต้นทุน สามเอ็ดจุดหนึ่งสาม ตอนนี้ สามเอ็ดจุดเจ็ดห้า โอเค เป็นกำไรละ ถ้าสมมุติผมตั้งขาย สามสิบสาม ก็ แปดพันสี่ร้อย นะฮะ โอเค อันนี้ผมจะไม่ได้ขายหรอก เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นถัวเฉลี่ยและความเสี่ยงต่ำละ ถัวเฉลี่ยไอ้พวก Tech Tencent บาบา เสี่ยวมี่อะไรต่างๆนะฮะ ผมให้มาดูว่าปุ๊บตรงนี้เสร็จนะฮะ ตรงนี้เสร็จก็เลยทำให้มีกำไรเห็นไหม จาก หกแสน เป็น หกหนึ่งห้า ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ให้ดูข้างล่างนะครับ อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ นี่ฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ อันนี้มาช่วยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็อันนี้กลับมาที่เดิมนะฮะ โอเค ไป SCB อีกทีหนึ่งแล้วอยู่ดีก็มาปิดนะ SCB อยู่ดีก็มาปิดร้อยอ่า SCB ก่อนที่จะไป ที ที บี นะ เนี่ยเต็มๆเลยนะครับ เอ่อมีมาฝั่งขายแค่ สี่ร้อย เอง นอกนั้นก็คือราคา P-Code แล้วก็ปิดเต็มๆนะฮะ ที่เป็น non size แปดแสน โอ้โห สุดยอด ผมขายที่ราคาไหนเมื่อกี้นี้ให้ดูแล้วใช่ไหม ราคานี้พัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อย ถือว่าโอเคอยู่ตรงนี้นะฮะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะมาปิดเนี่ย ถ้ามันไม่ปิดตรงเนี้ย ถ้ามันกลับมาตรงเนี้ย ผมก็ได้เปรียบใช่ไหม เออ ยิ่งตรงนี้ก็ได้เปรียบ หรือตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า แต่คราวนี้ผมเห็นแล้วแหละที่ P code มันน่าจะปิดตรงนี้ ผมก็เลยมารับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ดูนะ สองช่อง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ไล่ลงมา สองพัน โอเคนะครับ อ่า นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อที่กราฟการลงทุนนะฮะ ให้ดูตรงนี้ก่อนว่ามันขึ้นมานะ แปดห้าห้าศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ กราฟการลงทุนผมให้ดูตั้งแต่ต้นปีนะ year to date นะครับ อันนี้ นี่ฮะ แหลมโผล่มาตรงนี้ช่วงนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อยนะฮะ จะเห็นว่าผมค่อนข้าง smooth นะ ถ้าตีเส้นคือแบบเรียบๆแบบไม่ไม่ไปไม่ไปแบบว่า spike ขึ้นมาหรือ spike ลงมาอะไร ผมค่อยๆค่อยๆประมาณนี้นะ โอเค แต่ก็คือสูงสุดแล้ว อันนี้คือสูงสุดของ year to date แล้ว และสูงสุดของ ยี่สิบแปด เดือนแล้วนะครับ จะเอาชนะให้ได้อีกทีหนึ่งต้อง แปดแปดศูนย์ นะ ไอ้นี่ แปดห้าห้า นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ พูดไปซะยาวนะฮะ ไม่ให้ดูที่มือถือเลย โอเค กลับมาดูที่มือถือนะ อ่ะ ไปดูอันนี้ก่อนสรุปนะฮะ สรุปก็คือมูลค่าซื้อขาย สามหมื่น แปดพัน ล้านบาทนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้บวกทั้งวันนะครับ บวกต่ำสุด สามจุดสามห้า จุด บวกมากสุดบวก ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุด แล้วก็ไปปิดที่ บวก สิบแปด นะครับ หรือ หนึ่งสามหนึ่งสาม เลขสวยนะ จุดสามหนึ่ง โอ้โห ถ้า หนึ่งสามหนึ่งสามจุดหนึ่งสาม นี่จะยอดเยี่ยมมากเลยนะ อันนี้สลับกัน หนึ่งสามหนึ่งสาม แล้วก็จุดสามหนึ่งนะฮะ ไปดูที่ Watch List นะฮะ เห็นเขาบอกว่า Delta ไอ้นั่นใช่ไหมอ่า ผมขอดูแล้วกัน Delta Delta บวกสิบ อ่า บวกสิบ ก็คือ สิบ จุดแล้ววะ นะฮะ บวกสิบ โอเค จะสังเกตว่าผมไม่สนใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นหุ้นประเภทนี้ อ่ะ กลับมาดู Watch List นะฮะ ก็มี SCB นะครับ ที ที บี นะฮะ ลงมา หนึ่งจุดแปดสาม ไม่ได้นะ ที ที บี เป็นอะไรที่เข้าคิวแล้วแบบ คนเข้าคิวเยอะมากอ่ะ เข้าคิวระยะยาวเยอะมากนะฮะ ยอมแพ้เลยนะ แต่ก็คือก็ เฉยๆ ขายก็ขายไม่ได้ รับก็รับไม่ได้นะ มันวิ่งแบบน้อยมาก แล้วก็นี่ฮะ ให้ดูอย่างที่บอกนะครับ โอ้โห DR สุดยอดเลยนะฮะ อันนี้ทอง อันนี้ เอ่อ อี ที เอฟ Tech Mega นอกนั้น สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม เลือกมาแล้วนะครับ เทคจีน Tencent บาบา ไม่ไปยุ่งเกี่ยวไอ้พวกเสี่ยวมี่ บี วาย ดี นะ แม้ว่าจะเห็นขึ้นมานิดนึงนะ ไม่ ไม่เอาละนะครับ โอ้โห ช้ำใจเลย บี วาย ดี ไปตามมันนะฮะ แล้วก็ ซี เอ็น Tech ก็เป็น อ่า อี ที เอฟ รวมหรือกองทุนของ Tech นั่นแหละนะฮะ บวกมาหมดเลยนะครับ สาม สาม หนึ่งจุดหก เล็กน้อยนะฮะ ทองก็นิดหน่อย คิว คิว ก็ คิว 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 เอ็ม นิดหน่อยนะครับ โอเคนะฮะ เล่นอย่างนี้ปลอดภัยมาก ไปดู portfolio นะครับ อ่า นี่ฮะ มี แปดพัน อย่างที่ผมให้ดูนะ ผมกลับไปนิดหนึ่งนะ อันนี้ฮะที่ผมบอกนี่ตั้งขายอย่างนี้ แปดพัน ถูกต้องนะ อ่า โอเคนะฮะ เฉลี่ยแล้วนี่ฮะตรงเลย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งแปดแปด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง อ่า ปัดเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง หนึ่งแปด ก็คือ อ่า สอง นั่นเองนะฮะ ถูกต้อง แปดพัน นะครับ ฝั่ง sell นะครับ อ่า ไปดู portfolio นะฮะ ที่มี สาม ตัว กางกันมาฮะ กางกันมา บาบาเป็นไง บาบาก็นี่ฮะ เหมือนกันที่ให้ดูตรงนี้ บาบา นะครับ ลบ หนึ่งจุดเก้าแปด ลบ เก้าสิบสี่ บาท ถูกต้องไหม อันนี้ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องเป๊ะๆนะฮะ SCB แปดศูนย์สี่เจ็ด SCB อ่า นะครับ พอดีมันผมไม่ได้ทำไอ้ตรงกำไรให้เห็นนะฮะ แต่เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แล้วก็ ที ที บี ฮะ ปิดที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ ก็ลบไป ศูนย์จุดสองสี่ นะฮะ ที ที บี เนี่ย ศูนย์จุดสองสี่ แปดศูนย์แปดจุดเจ็ดสี่ อ่า ใกล้เคียง โอเคนะฮะ ตามนี้นะครับ ก็ให้ดูอันนี้เลย นี่ฮะ แปดพัน นะครับ แล้วก็ไปขาดทุนแบบ unrealized ของ ที ที บี กับไอ้เจ้าบาบาศูนย์หนึ่งนิดหน่อย อ่า กลับไปดูกราฟการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้นั่นเองนะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ และ year to date นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เอามาฝากกันนะฮะ ว่าเลือกหุ้นให้ดีๆนะฮะ ที่เป็นขาขึ้นนะครับ อย่าไปเลือกหุ้นปันแปะนะฮะ แล้วเป็นขาขึ้นเวลาลงมาก็ต้องกล้าที่จะซื้อนะ เพราะว่าเวลาเรามันเด้งไปนะ เราก็จะได้กำไร แล้วก็บางทีเราอาจจะติดหุ้นช่วงแรกไม้แรกไม้สองนะฮะ พอลงมาเราใส่เข้าไปเยอะกว่าเดิม พอขึ้นมาได้กำไรด้วยแม้ว่าจะน้อยนะฮะ ไม่มีทางขาดขาดทุนหรือขาดทุนอ่ะ อาจจะขาดทุนนิดเดียวก็ได้นะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ